ไปอีกทุ่งหนึ่งนะครับไปคุยท่านนิคมสุคนธพฤกษ์นะครับท่านเป็นผู้อำนวยการโครงการส่งน้ำเจ้าเจ็ดนะครับท่านนิคมครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอความรู้ท่านนิคมหน่อยครับท่านครับทุ่งเจ้าท่านรับ
ครับ
ได้ครับ
ผิดชอบอยู่กี่ทุ่งครับท่านครับ
ทุ่งเดียวครับเจ้าเจ็ดทุ่งเจ้าเจ็ดครับรับผิดชอบ
ทุ่ง เจ้าเจ็ดนี่
อืม
2 จังหวัดครับ
ครับ
ทั้งพระนครศรีอยุธยาและสุพรรณบุรีครับสุพรรณบุรีมี2 อำเภอครับพระนครศรีอยุธยามี6
ครับ
อำเภอครับ พื้นที่ประมาณ
ที่เป็น
350,000 ไร่ครับ
350,000 ไร่เก็บน้ำเท่าไหร่ครับโดยประสิทธิภาพ
โดยแผนของกรมนะครับทุ่งเจ้าเจ็ดเป็นทุ่งที่ใหญ่ที่สุดในการรับน้ำทั้ง12 ทุ่งนะครับ
ครับ
รับน้ำ 350,000 ไร่เนี่ยเราจะรับน้ำประมาณ350 ล้านลูกบาศก์เมตรนะครับ
ครับ
ในข้อกำหนดว่า จะสูงจากพื้นดินประมาณ 70 เซนติเมตรนะครับเพื่อไม่ให้มีผลกระทบต่อการดำรงชีวิตของประชาชนนะครับ
ครับ
แต่ณวันนี้เรารับน้ำตั้งแต่วันที่ 20 กันยายนมาจนถึงปัจจุบันนะครับเรามีน้ำอยู่ในทุ่ง695 ล้านลูกบาศก์เมตรนะครับคิดเป็น
ครับ
198% ของความจุที่เขากำหนดไว้นะครับ น้ำส่วนเกินประมาณ
อืม
345 ล้านลูกบาศก์เมตรนะครับในทุ่งเจ้าเจ็ดนะครับ
ทีนี้จากฐานบอกว่าต้องไม่เกิน70 เซนที่จะไม่กระทบต่อความเป็นอยู่ของพี่น้องราษฎรนี่ตอนนี้มันสูงขึ้นเท่าไหร่ครับท่านครับที่ขึ้นมาสูงสุดน้ำ
ณวันนี้เฉลี่ยนะครับเฉลี่ยทั้ง 350,000 ไร่ประมาณ1 เมตร 42 เซนครับ
ที่สูงสุดเท่าไหร่ท่านมีตัวเลขสูงสุดไหม
ตอนนี้ครับระดับน้ำสูงจากพื้นดินนะ1 เมตร 42 เซนครับ โดยเฉลี่ยของทั้งทุ่งเจ้าเจ็ดนะครับ
คือนี่คือตัวเลขณวันนี้หรือเปล่าครับหรือว่าเมื่อ
ณ วันนี้เลยครับณวันนี้เลยครับ
ถ้านับวันที่เคยสูงสุดเท่าไหร่ครับท่าน
เนี่ยวันนี้สูงสุดแล้วครับ
อ๋อวันนี้สูงสุด
อ๋อวันนี้สูงสุดเลย
คือเจ้าเจ็ดเนี่ยจะรับน้ำจากทุ่งผักไห่มาครับวันนี้ก็ยังรับน้ำอยู่นะครับ
อ๋อ ครับ
ยังรับจากทุ่งผักไห่อยู่ประมาณ200 คิวบิกเมตรต่อวินาทีครับ
รับมาผ่านกี่ประตูครับท่านครับ
ของผมรับทุ่งผักไห่เนี่ยเขาจะระบายน้ำลงคลองเจ้าเจ็ดบางยี่หนนะครับซึ่งคลองเจ้าเจ็ดบางยี่หนเนี่ยจะยาวประมาณเกือบ40
ครับ
กิโลเมตร
ครับ
แล้วก็ผมก็รับน้ำจากในคลองเจ้าเจ็ดเนี่ยเข้าทุ่ง ข้างบนเนี่ยผมมีประตูระบายน้ำประมาณ10
ครับ
กว่าแห่งนะครับ12 แห่งครับ
ครับ อืม
รับน้ำมา
ก็ ครับเจ้าเจ็ดของท่านนอกจากรับน้ำมาจากทุ่งอะไรนะข้างบนผาไข่ใช่
ผักไห่
ทุ่งไผ่ครับครับ
ไหมผาไข่ แล้วยังรับน้ำจากน้ำน้อยจากอะไรมาด้วยไหมครับท่านครับหรือว่ามาจากผาไข่อย่างเดียว
คือในส่วนของการบริหารจัดการน้ำนะครับเราจะรับจากระบบชลประทานนะครับรับจากผักไห่โดยตรงครับแต่ณ
ผาไข่
วันนี้เรา ของโครงการเจ้าเจ็ดดีอย่างจะมีคันกั้นน้ำเป็นรูปสี่เหลี่ยม ทั้งหมดเลยครับทางผมมีแม่น้ำธรรมชาติอยู่3สายนะครับแม่น้ำท่าจีนแม่น้ำน้อยและแม่น้ำเจ้าพระยา
ครับ ครับ ครับ
นะครับช่วงนี้ก็ทางแม่น้ำน้อยกับแม่น้ำท่าจีนน่ะจะมีระดับสูง เพราะแม่น้ำท่าจีนน่ะจะมาจากทางสุพรรณนะครับผมรับจากสุพรรณมาอีกทอดหนึ่งครับ
ครับ อืม
ส่วนใหญ่ของโครงการเจ้าเจ็ดเนี่ยจะรับจากระบบเป็นหลักครับ
เพราะฉะนั้น ครับ เพราะฉะนั้น พื้นที่350,000ไร่ตรงนี้เนี่ยเป็นพื้นที่เป็นซึ่งเป็นพื้นที่นาอันนี้เขาเก็บเกี่ยวไปก่อนตั้งแต่เมื่อไหร่ครับท่านครับ
ไร่ ครับ คือเรามีข้อตกลงครับทางทุ่งเจ้าเจ็ดเนี่ยจะเก็บเกี่ยวให้เสร็จภายใน15 กันยาของทุกปีครับเพื่อจะต้อง
อืมเหมือนกัน
ปีไหนถ้า มีน้ำหลากมากแบบนี้ก็ต้องรับสถานการณ์ได้ครับทางเกษตรกรรับทราบดีครับ
รับทราบอยู่กับน้ำแบบนี้เนี่ย นานเท่าไหร่ครับท่านครับกี่เดือนนะยาวสุดเนี่ย
คือถ้าเกิดเป็นปีปกติใช่ไหมปีน้ำหลากขนาดนี้ก็ ไม่นานแล้วครับ แต่ปีนี้เป็นปีน้ำมากน้ำมากจริงๆครับทุ่งเจ้าเจ็ดก็ไม่เคยรับน้ำที่มันเกินเกือบ
ครับ
200% แล้วครับ
อื
อืม
ม
เราก็ช่วยเหลือตลอดทุกอย่างเลยครับ
เพราะ ทีนี้ระยะเวลาที่เขาต้องเผชิญกับสถานการณ์แบบนี้นานๆเนี่ยพูดถึงการดูแลเยียวยาเขาปัจจุบันเราทำอะไรอนาคตเราจะต้องทำอะไรเรามีแผนอะไรตรงนี้บ้างไหมครับท่านนั้นถ้าพูดถึงเนี่ย
คือ ต้องเรียนให้ทราบนะครับว่า เรื่องการเยียวยาเนี่ย ทางกระทรวงเกษตรหรือกรมชลประทานเนี่ยเป็นดูแลเรื่องน้ำนะครับ
ครับ
แต่เรื่องด้านอื่นนะเรื่องเยียวยาเรื่องอะไรเนี่ยคือเรามีแต่ข้อมูลนะครับเราไม่
ครับ
คือเราไม่ได้ไปทำ
เข้าใจครับท่านครับ
เรื่อง ครับผม
อืม
แต่ว่าอันนี้ผมลองสมมุตินะท่านว่าถ้าเราเอาตัวเราใส่เข้าไปเราอยู่ในทุ่งเจ้าเจ็ดนะครับซึ่งน้ำเยอะมากนะครับแล้วเราก็บ้านน้ำท่วม ก็จะมีคำถามว่าเอ๊ะเราจะทำยังไงที่จะไม่ให้น้ำมันท่วมไปเหมือนทุกปีทุกปีที่น้ำหลากลงมาเรามีแผนเรามีโครงการอะไรในพื้นที่ตรงนี้ไหมท่านฮะ
คือขอเรียนอย่างนี้นะครับว่าทุ่งเจ้าเจ็ดมันเป็นทุ่งรับน้ำนะครับ มันเป็นโดยธรรมชาติครับโดยเป
ครับโดยธรรมชาติเลยใช่ไหมต้องรับเลย อ่า
็นวิถีครับ
ครับ
ครับ
นะครับคือ จะรับทราบโดยประมาณแต่ถ้าเกิดมันไม่มากเนี่ย คือเกษตรกรต้องรับน้ำเข้าทุ่งเพื่อทำเกษตรกรรมอยู่แล้วครับ
อื
เพื่อ
ม
มาล้างทุ่งอ่ะ
ครับ
นะครับ คือแต่อันนี้มันมากเกินที่เราจะรับตามที่ไม่ให้มีผลกระทบได้เท่านั้นเองครับ
ครับ
แต่เราก็ดำเนินการเต็มที่บริหารจัดการบายพาสน้ำสูบน้ำออกหรืออะไรเราก็อันไหนที่มัน
ครับ
มีความ เดือดร้อนอะไรเราก็บายพาสเราสามารถที่ใช้อาคารชลประทานที่เรามีอยู่มีเครื่องมือที่ใช้อยู่เนี่ย ช่วยเหลือเต็มที่ครับ
ครับ
ครับ
ครับ ของทุ่งเจ้าเจ็ดเราคาดการณ์ว่าน้ำซึ่งแน่นอนต้องผักไห่ต้องลดลงมาก่อน
อืม
นะครับเราถึงจะลดลงไปตามลำดับนะครับท่านครับของเรานี่คิดว่าจะดีขึ้นสักประมาณช่วงไหนครับท่านครับที่ทำให้โครงข่ายเส้นทาง สามารถสัญจรได้
คือจากแผนการระบายน้ำที่ได้ประชุมกันนะครับ ทางสทนช.หรือผู้ที่เกี่ยวข้องนะครับจะให้เราระบายน้ำเนี่ยออกจากทุ่งเนี่ยเริ่มระบายนะครับประมาณวันที่15พฤศจิกายนนะครับการระบายน้ำออกจากทุ่งเนี่ยเรามีเครื่องมืออยู่เป็นเครื่องสูบน้ำทั้งกึ่งถาวรและถาวรเนี่ยอยู่
ครับ
ในทุ่งเจ้าเจ็ดเนี่ย เยอะมากครับ
ครับ
เรามีเครื่องสูบน้ำถาวรนะจำนวน36เครื่องกึ่งถาวรเนี่ย38เครื่องรวมทั้งหมด ประมาณ64เครื่องนะครับ ซึ่งเครื่องพวกนี้จะมีอัตราการสูบประมาณ3คิวบิกเมตรต่อวินาทีนะครับ
ครับ
ซึ่งก็ ถ้าเกิดเรามีศักยภาพในการสูบน้ำออกประมาณวันละ15ล้านคิวนะครับประมาณนะครับครับผม
ครับ อันนี้เราจะสูบไปลงไหนครับท่านครับลงแม่น้ำน้อย
ลงทุกสายครับผมถ้าเกิดเราลงทั้งท่าจีนลงแม่น้ำน้อยลงเจ้าพระยาเราสูบทุกสายครับ
ลง เพราะมันอยู่ระหว่างแม่น้ำน้อยท่าจีนเนี่ยนะครับมันอยู่
เพื่อ อยุธยาด้วยครับเจ้าพระยาด้วยครับ
เจ้าพระยาด้วยอ๋อใช่ครับเชื่อมกันหมดกว้างใหญ่ไพศาลนะครับ
ใช่ครับใช่ครับครับ
อืม
ตอนบนก็เป็นแม่น้ำน้อยลงมาล่างก็เจ้าพระยาด้านซ้ายก็เป็น
ครับผม ใช่ ท่าจีนครับ
แม่น้ำท่าจีน
ถูกต้องครับ
เพราะงั้น ก็ต้องรอให้น้ำแม่น้ำมันตกขอบก่อนถ้างั้นถูกไหมท่านนะถึงจะ
ตอนนี้เราก็ได้ดำเนินการสูบบ้างแล้วครับแต่ถ้าเกิดน้ำในแม่น้ำลงระดับหนึ่งซึ่งถ้าน้ำในทุ่งมากกว่าสูงกว่าน้ำในแม่น้ำเราจะใช้
ครับ
เปิดผ่านบริหารจัดการโดยประตูน้ำที่เป็นเครื่องมือของเราที่มีอยู่นะครับจะดีกว่าเครื่องสูบน้ำครับ
อืม
อื
ครับ
ตอนนี้ถ้าเกิดน้ำ
มท่าน
แม่น้ำสูงกว่าในทุ่งนะเราก็จะบริหารจัดการโดยการสูบออกก่อนเพื่อบรรเทาความทุกข์ของประชาชน
ครับ
ที่เดือดร้อนอยู่ครับ
ครับ
อืมเหมือนวันนี้ที่มันขึ้นสูงสุดไป1เมตร42เซนเนี่ยครับได้บริหารจัดการยังไงอะครับเฉพาะวันนี้ครับที่มันเยอะขนาดนี้
คือเยอะมารับมาทุกวันแหละครับวันนี้น้ำในทุ่งแต่ผมรับจากโครงการผักไห่นะครับผมรับมาทั้งหมด220ลูกบาศก์เมตรนะครับสูบออกท่าจีนประมาณ26ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีสูบออกเจ้าพระยาประมาณ47ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีแล้วก็ระบายให้โครงการพระยาบรรลือลงคลองพระยาบรรลือประมาณ
ครับ
102.45 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที นะครับ
อืมกระจายไป
น้ำทั้งหมดเนี่ยก็ เราบริหารจัดการ เป็นแบบนี้ครับแต่ที่เรารับผักไห่มานะเรายังเก็บไว้ในทุ่งประมาณ9ล้านลูกบาศก์เมตรนะครับถึงเราบริหารจัดการขนาดนี้เรายังต้องเก็บน้ำในทุ่ง
ครับ
9ล้านกว่าเนี่ยทำให้น้ำในทุ่งยกตัวสูงขึ้น
อืม
สูงขึ้นประมาณ3เซนนะครับวันนี้
ครับ
อืม เวลาเราอันนี้เราในฐานะคนนอกแล้วก็บางทีคนในเขาก็บอกเขาก็ฟังว่าน้ำจากนครสวรรค์ลดแล้วใต้เขื่อนเจ้าพระยาก็ลดป่าสักก็ปล่อยลดลงมาบางไทรก็ลดคนในทุ่งเจ้าเจ็ดริมคลองเจ้าเจ็ดก็บอกว่าเขาก็น่าจะลดด้วย
อืม
นะครับแต่เอาเข้าจริงของเขากลับไปขึ้น
อืม
เพราะงั้นมันความสัมพันธ์ตรงนี้มันสัมพันธ์กันยังไงหรือว่ามันยังไงครับท่านครับแยกส่วนกันอยู่ยังไง
คือ ทุ่งเจ้าเจ็ดเป็นทุ่งสุดท้ายที่จะปล่อยน้ำเข้ากทมนะครับ
ครับ
คือเราต้อง
อืม
เขาเรียกว่าหน่วงน้ำคือเวลานะครับเวลามาอยู่ในทุ่งเนี่ยคือเราจะต้องคือหน่วงน้ำไม่ให้เพื่อบริหารจัดการให้ไม่ให้ได้รับความเดือดร้อนไอ้พื้นที่เศรษฐกิจด้านล่างมากจนเกินไปนะครับ
อืม ครับ
คือก็ในเนี่ยผมก็ได้รับไว้ประมาณ695ล้านลูกบาศก์เมตรนะครับในทุ่งเจ้าเจ็ดนะครับ
อืม ครับ เพราะฉะนั้น
อืม
คือมันเป็นพื้นที่ทั้งหน่วงและก็รับน้ำจากผักไห่ลงมาเพราะฉะนั้นตรงนี้มันจะไม่เหมือนกับทางตอนบนนะครับ
ใช่
ถูกต้องครับถูกต้องครับ
หรือตอนปลาย
อืม
ครับครับ
เพราะงั้นเป็นช่วง
มันคือจุดสุดท้ายแล้วอะ
เพราะงั้นน้ำก็จะอยู่นานที่สุดใช่ไหมทั้ง
สุดท้าย
จุดยุทธศาสตร์
นั้นทุ่งนี้น้ำจะอยู่นานที่สุดใช่ไหมท่านนะ
อืม
ครับเป็นจุดที่อยู่นานที่สุดนะครับ
อืม
อื
แต่อยู่นานเนี่ยคือไม่ใช่ว่าเดือดร้อนถึงที่สุดนะครับคือ
ม ครับ
เราจะบริหารจัดการให้ไม่ได้รับผลกระทบมากนะครับคือถึงจุดหนึ่งที่เราบริหารจัดการด้วยเครื่องมือที่เรามีนะครับ
ครับ
เราก็จะทำให้เต็มความสามารถนะครับ
ครับ อย่างเราเห็นตัวอย่างมีบ้านอยู่หลังนึงอันนี้ตัวอย่างเอาตัวอย่างนะที่เราเห็นนะครับก็คือว่าเขาอยู่ริมคลองเจ้าเจ็ดเนี่ยตอนนี้กลายเป็นว่า
อืม
น้ำท่วมเขาเข้าไปในบ้านในประมาณถึงหัวเข่า
ครับ
นะครับแล้วก็เขาก็ อยู่บนเตียงอยู่บนโต๊ะนะครับทุกอย่างแล้วก็ทำทางเดินอยู่ในบ้านอีกทีหนึ่งนะทางเดินในบ้านเชื่อมระหว่างเตียงกับโต๊ะนะ
อืมใช่ ครับ
ที่หลับที่นอนเนี่ยอยู่อย่างเงี้ยนะ สภาพอย่างนี้เนี่ยเขาจะมีทางอะไรไหมที่บอกว่าลดให้เราหน่อยมันพอเป็นไปได้ไหมหรือมันเป็นภาพรวมที่มันเป็นผืนเดียวกันทั้งหมดนะท่าน
คืองี้คลองเจ้าเจ็ดบางยี่หนนะยาวประมาณ40 กิโลนะครับผมไม่ทราบว่าบ้านหลังนี้อยู่ตรงไหนคือโดยธรรมชาติโดยธรรมชาติของน้ำอ่ะจะผมก็รับน้ำจากโครงการผักไห่นะครับ
ครับ ครับ
ซึ่งผักไห่ระบายเท่าไหร่มันก็ลงคลองเจ้าเจ็ดบางยี่หนหมดอ่ะ
ครับ
นะครับ
อืม
คือโดยถ้าเกิดเจ้าพระยา ส่งมาเยอะจะเข้าคลองโผงเพงมากก็มาอยู่ที่ผักไห่นะครับ
อื
และผักไห่ก็เก็บไว้ไม่ได้มากก็จะระบายให้ผมเป็นทุ่งสุดท้ายที่จะต้องรับน้ำและเก็บน้ำไว้นะครับ
ม ครับ
ครับ
คือท่านเนี่ยรับพร้อมกับคนอื่นฮะแต่ว่า
อืมแต่ต้องเก็บ
ท่าน
แต่เรา
ไว้มากกว่าคนอื่น
จะอยู่นานกว่าเขา
ใช่
นานกว่า
ระบายทิ้งสุดท้ายครับ
ถึงสุดท้าย
อืม
ครับ
ชาวบ้านรู้เข้าใจเวลางั้นสุดท้ายคิดว่าถึงสิ้นธันวาไหมท่านหรือว่าดีที่สุด
คือ ประมาณจะประมาณนะครับแต่จะพยายามดำเนินการให้เร็วกว่านั้นนะครับ
ขึ้นกับปัจจัยน้ำเจ้าพระยาน้ำน้อย
ใช่ครับแล้วที่ผม
อืม
ที่ผมอยู่เนี่ยจะมีปัจจัยของน้ำทะเลหนุนอยู่ครับ มีถึงนะครับ น้ำทะเลก็มีผลครับคือทั้งท่าจีนทั้งอะไรถ้าเกิดระบายน้ำเนี่ยไปเจอน้ำทะเลหนุนก็ระบายไม่ลงนะครับ
ดันขึ้นมาทาง
ครับ
ต้องเข้าใจตรงนี้ว่าคือเราพยายามกันทั้งหมดเลยครับสภาพกำลัง ได้บริหารจัดการกัน
คือเจ้าเจ็ดมันโดนขนาบด้วยสามเส้นนะก็คือท่าจีน
ครับครับ
ครับ
ถ้าจีนหนุนก็ขึ้นมาเหมือนกันก็ลงไม่ได้ถ้า
อืม
ครับครับ
เจ้าเจ็ดน้ำที่มันรับมาอยู่แล้วก็ปล่อยลงไปไม่ได้อ้าวแม่น้ำน้อยเจ้าพระยาถ้า
ท่าจีน อืม
ครับ
ขึ้นมาเลยบางไทรขึ้นมาก็ไปเจ้าเจ็ดอีกเหมือนกัน
อืม
ครับครับ ผมอยู่ริมเจ้าพระยากับริมแม่น้ำน้อยด้วยครับ
ครับ
นะครับ
ทีนี้ของท่านปล่อยต่อไปทุ่งไหนต่อพญาบันลือ
พระยาบรรลือครับ
พญาบันลือพญา
คือ นำเรียนท่านผู้อำนวยการนะครับทุ่งพญาบรรลือเนี่ยไม่ใช่เป็นทุ่งเก็บน้ำเหมือนผมนะฮะ
ครับ
ทุ่งพญาบรรลือเป็นทุ่งน้ำผ่านตามที่ได้
ครับ
concept ของกรมของที่ได้วางแผนกันไว้นะครับ
ครับ
ซึ่งเราก็บริหารจัดการตามที่ได้กรมได้กำหนดไว้นะครับ ผมก็ระบายน้ำให้
ครับ
ของพญาบรรลือเนี่ยประมาณ100ถึง120ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที ทั้งของพญาบรรลือโครงการพญาบรรลือก็ต้องรับน้ำไปในระบบเหมือนกันนะครับ
อืม
ท่านก็ต้องบริหารจัดการคลองนี้ด้วยเหมือนกันไม่ใช่ว่าปล่อยเข้ามาล้นคลองแล้วก็ไปท่วมเขาอีก
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ
นะ
ครับครับผมเป็นทอดๆกันไปครับ
เป็นทางผ่านน้ำ
ไอ้ขนมจีนอยู่ตรงไหนครับท่านครับคลองขนมจีนนะ
อืม
ขนมจีนอยู่เสนาครับ
อ๋ออยู่เสนา
ครับอยู่ ทางติดกับคลองเจ้าเจ็ดบางยี่หนนะครับ
อันนั้นก็น้ำเต็มๆเหมือนกันนะครับท่านครับ
อืม
น้ำเยอะครับน้ำเยอะครับเพราะว่าตรงนั้นเป็นแม่น้ำน้อยเลยครับ
ใน น้ำเยอะ ของท่านนี่เจ้าเจ็ดนี่มันก็ผ่องน้ำไปทางข้ามท่าจีนไปออกโพพยาบ้างไหมครับท่านครับหรือว่าแนวนั้นเป็นไงท่านนะ
ผมอยู่ด้านล่างครับทั้งผมก็จะลงนครปฐมแล้วครับ
อ๋อของท่านลงนครปฐม
ใช่ครับ
ช่วงปลายของโพพระยา
ผมรับจาก รับจากภูพยามาครับ
อ๋อถ้าท่านรับโพพยาพยายามอยู่ทางตอนบนไปหน่อยหนึ่งแล้วก็ลงมา
ทางตำบลนะครับครับครับผม
อืม
นะครับตอนบนทางซ้ายตอนบนก็ลงโพพยาก็ใส่ท่านมากกว่าที่ท่านจะไปใส่โพพยาใช่ไหมเพราะมันอยู่
เพราะผม ขึ้นไปไม่ได้ครับผมอยู่ด้านล่างครับ
อยู่ข้างล่าง
ครับผม
โอ้ทำไมชื่อเจ้าเจ็ดอะท่านหรือมันเป็นรวมกันเจ็ดเจ้ามาลงที่ท่านหมดเลย
เป็นชื่อหมู่บ้านนะครับ
อืม
เป็นชื่อหมู่บ้านกับชื่อคลองครับ
ชื่อหมู่บ้านชื่อคลองนี่ลงมาตรงท่านหมดเลยนะเนี่ย
ครับครับรับเต็มที่ครับ
บางกุ้งป่าโมกบางบานบ้านแพนผาไข่โพพยาลงเจ้าเจ็ดหมดเลย
ลงที่นี่หมดแล้วครับ
นะครับก็คงอยู่นานที่สุดนะฮะท่านมีอะไรอยากจะบอกกับพี่น้องที่อยู่ริมคลองริมทุ่งเจ้าเจ็ดทั้งหมดครับท่านครับเพื่ออย่างน้อยที่สุดก็เขาเดี๋ยวนี้ผมเข้าใจว่านะเพราะว่าตั้งแต่เราสื่อสารแล้วก็สำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติได้
ครับ ครับ
ออกรายการทุกวันทุกวันเนี่ยประชาชนก็เฝ้าฟังแล้วก็เพื่อที่จะประกอบการตัดสินใจว่าจะยกจะหนุนจะย้ายออกหรือจะอยู่ที่บ้านหรือจะไปอยู่บ้านเช่าซึ่งเป็นเหตุปัจจัยที่เป็นข้อมูลที่เหมือนกับฝนฟ้าอากาศเลยตอนนี้
อืม ครับ
มีอะไรอยากจะแนะนำพี่น้องประชาชนตรงนี้ไหมครับท่านครับเบื้องต้น
เบื้องต้นขอเรียนให้พี่น้องประชาชนที่อยู่ในโครงการเจ้าเจ็ดหรือในเขตทุ่งเจ้าเจ็ดได้รับทราบครับเป็นเมื่อกี้ฟังท่านนรเศรษฐ์ได้คาดการณ์อะไรไว้บางสิ่งบางอย่างผมรับน้ำจากโครงการผักไห่น้อยลงน้ำในโครงการผมก็น้อยลงนะครับ
ครับ
ครับ
ระดับน้ำที่ขึ้นก็น่าจะน้อยลงน่าจะเป็นนิมิตหมายที่ดีนะครับ แล้วของผมเนี่ยไปรับผิดชอบของถนนสาย340แถวแถวลาดบัวหลวงนะครับ
ครับ
ที่น้ำท่วมขึ้นเยอะแต่ณวันนี้ก็ดีขึ้นแล้วครับเกือบกลับสู่สภาพปกติแล้วครับ
ครับ
ลดลงมาทุกวันตรงนั้นได้รับความร่วมมือจากทางหลวงของจังหวัดสุพรรณบุรีอย่างดีครับ
นะครับก็เดี๋ยวใกล้ๆเดี๋ยวสักพักหนึ่งค่อยเรียนสายกับท่านผอ.นิคมอีกสักครั้งนะครับท่านครับเพื่อดูความคืบหน้าความเปลี่ยนแปลงอย่างน้อยที่สุดก็สร้างความรับรู้ความเข้าใจก็ต้องขอบคุณกรมชลประทานเพราะ
ครับยินดีครับยินดีครับ
ครับ
ว่าเราคุยกับทางรองทวีศักดิ์แล้วก็ท่านอธิบดีประพิษมาตลอดนะครับก็จะเห็นว่าในพื้นที่ทั้ง12ทุ่งเนี่ยนะครับโดยเฉพาะฝั่งตะวันตกนี่ก็
อืม
น่าเห็นใจทีเดียวนะครับวันนี้ขอบคุณท่านผอ.นิคมนะครับท่านครับ
ครับ ครับ
ครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ